โอเคครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับและท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะนี่จะมารีวิวเป็นผลงานเลี่ยมพระของทางร้านนะฮะกรอบทองประซุ้มนะก่อนส่งถึงมือลูกค้านะเราก็เอามาอธิบายรายละเอียด ของกรอบให้ฟังคร่าวๆนะครับผม ก็โจทย์นี่เป็นลูกค้าคนเดิมที่ ดูทาง TikTok นะครับแล้วก็ส่งพระมานะครับเลี่ยมผมประเมินคร่าวๆนะอันนี้ค่อนข้างคุมน้ำหนักได้ดีกว่าอันเดิมนะอันนั้นเกินไปหน่อยอันนี้ ต่ำกว่าที่ประเมินนะครับผม ก็ประซุ้มนะครับลูกค้าเป็นคนเลือกว่าประซุ้มประมาณนี้นะนี่ครับตาปาดนะปันไข่ปลาข้างบนจุนซ้ายนิดๆเขี้ยวปาดนะแล้วลายกระหนกตรงนี้หน่อยแข้งสิงสลับปาดตรงนี้พญานาคยาวลงมาแล้วข้างล่างลายกระหนกปกติห่วงสามรอนติดไข่ปลาเหมือนเดิมข้างๆมาเรื่อยๆนะด้านข้างตรงนี้เป็นลายกระหนกปาดปกตินะครับผม สงไข่นะอัดพลาสติกชิดนะฮะ ประมาณนี้ ก็ สำหรับประซุ้มชิ้นนี้ก็ประมาณนี้นะครับส่วนเหรียญนะลืมบอกทองใช้ทั้งหมดประมาณ 4.40 กรัมนะประเมินให้ลูกค้าประมาณ รู้สึกจะประเมินไปให้ประมาณ5กรัมได้นะครับถ้าจำไม่ผิด 5.5 นะถ้าจำไม่ผิด แต่ทำได้ 4.4 นะค่อนข้างราคาค่อนข้างน้ำหนักค่อนข้างได้ดีกว่าเดิมเยอะพอสมควรนะครับอย่างที่เคยบอกนะครับ งานขึ้นมือนะมันก็จะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่บางจังหวะก็จะสูงกว่าเดิมนิดนึงบางจังหวะก็จะต่ำกว่าเดิมนิดนึงนะครับก็จะออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมคาดเคลื่อนนิดหน่อยนะแต่สำหรับองค์นี้คาดเคลื่อนลงนะราคาก็จะลดลงตัวเดิมนะครับ ส่วนตัวเหรียญนะครับเหรียญเป็นเหรียญหลวงพ่อ เหรียญเจริญพรล่างนะเจริญพรล่างนี่นะเจริญพรล่าง หลวงปู่ทิมนะวัดละหารไร่ปี 2517 นะครับ กรอบทองประซุ้มนะก็ออกมาเป็นแบบนี้ตามแบบนะลูกค้า เห็นแบบนะใน YouTube ในของช่องนะแล้วก็ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมา ผมก็ประเมินคร่าวๆว่าพิมพ์หน้าตาแบบนั้นกรอบแบบนั้นลายแบบนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ก็ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับงานชิ้นนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะอยากเลี่ยมพระกรอบทองพิมพ์ลายแบบนี้นะครับก็แอดไลน์นะครับส่งภาพมา ผมส่งเหรียญของท่านมาคร่าวๆนะผมก็จะประเมินราคาคร่าวๆนะ ว่า ลายแบบนี้กรอบแบบนี้น้ำหนักทองกับราคาประมาณตอนเวลานั้นที่ท่านส่งมาประมาณเท่าไหร่นะ หรือมีแบบอื่นท่านผมก็ส่งไลน์ให้ไปเลือกได้นะครับว่าแบบอื่นหน้าตาเป็นแบบไหนแล้วราคาเท่าไหร่นะผมก็จะประเมินราคาคร่าวๆนะเวลานั้นๆนะถ้าท่านโอเคกับค่าใช้จ่ายแล้วก็เวลาที่จะเสร็จนะ ท่านค่อยส่งพระมาหรือนำพระมาให้ทางร้านนะครับใช้เวลา ตามกำหนดแล้วก็มัดจำนิดหน่อยนะครับผมก็ 2-3 พันนะครับเสร็จผมก็จะส่งกลับไปนะ ก็เรียบร้อยนะครับประมาณนี้นะฮะ ก็ส่วนที่เหลือนะภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของงานชิ้นนี้อยู่หลังคลิปหรือดูคลิปแยกนะครับส่วนที่เหลือผมฝากติดตามช่องนะ ห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook IG และ TikTok นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อการเติบโตของช่องนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ